ดูดีไม่มีเซ็งกับเฮงเฮง Channel สวัสดีครับ คลิปนี้พารับชม Yamaha JR เป็นรุ่น ปี 2042 43 นะครับ ก็ จดทะเบียนประมาณปี 43 ก็ 19 ปีครับผม ตัวนี้ น่าจะเป็นโฉมสุดท้าย ก่อนเปลี่ยนเป็น โฉมใหม่ ยามาฮ่าพวก สปีดอะไรพวกนี้หรือเปล่า ยามาฮ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวล้อแม็กโฉมสุดท้ายนะครับ JR One Make Race สวยครับสภาพ รถ ครับ 20 ปี เดิมๆครับ ก็มี สภาพก็ถือว่าให้ที่ประมาณ 80% <coughs> ครับผม นี่ก็ได้มาก็ มีครบครับ ทุกอย่าง ล้อเดิม โช้คซีลโช้คไม่รั่วนะครับ เราบูชามาก็มี ตรงนี้หายนิดหน่อย <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ทับทิมทับทิมหน้าหายนะครับ อาจจะเป็น เหมือนช่องลม <laughs> เอาไว้ทำเขาเรียกอะไรนะ แรมแอร์อะไรพวกนี้ <laughs> รถสนามนะให้ลมมันเข้า <laughs> สวยครับสวยท่อเดิม ล้อแม็กเดิมครับผม เครื่องดีครับฟิต สตาร์ทติดง่าย พารับชมครับ เดิมๆครับลูกยางมีครบครับนี่ ทุกอย่างนี่ ชอบมากเลยเพราะส่วนใหญ่จะหายกัน อันนี้ก็น่าจะหยอดกาวเอาไว้กันแกะ <laughs> เลยไม่หายนะครับ แผงคอโอเคครับนั่นตึ๊บ สวยครับสภาพกิ๊บเลย ปลอกแฮนด์เดิมครับตากแดดเยอะรู้เลยว่า มันจะย่น ตุ่มถ่วงน้ำหนักยังอยู่ครับ แจ๋ว บิดติดมือดีครับ ทดสอบ test แล้วก็ 120 speed อยู่ที่ประมาณ 120 up ครับผม ความเร็วถือว่า สภาพเดิมๆก็ใช้ได้ครับผม หมอบๆไหลๆหน่อยก็น่าจะมี ขึ้น 103 104 ครับ ติด ล้อเดิมแต่พี่เขาทำสีมาครับ ขอบูชาต่อพี่เข้ามาก็ ด้วยความอนุเคราะห์นะครับ เจ้าเลยครับทำสี ของยามาฮ่านะครับ ล้อเดิมยามาฮ่า พี่ก็ทำสีสวยดิสีทอง มาเช็ดที่นี่ <laughs> เช็ดครับเช็ด ครับ เหลือเก็บรายละเอียดครับ เก็บพวกชุดน็อตเพราะว่าชุดน็อตพี่เขาหายมา ก็ ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย ก็ขี่เดิมๆครับ อนุรักษ์ไว้ครับ Yamaha JR นะรถสมัยยุค 90 ครับ แจ๋วเลยครับเนี่ย ก็ หลักๆเลยครับตรงนี้ก็มีจะเริ่มผุแล้วเนี่ย ของ JR แต่ว่าเขามีชุด สีลอกเลย ชุด อะไรนะชุดซ่อมนะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาละ มีแผ่นสำเร็จเนาะ ของใน กลุ่มในอะไรเขามีทำมาขาย เป็นข้อเสียของ JR ครับโครงตรงนี้ชอบผุ แต่เขาซ่อมได้มีแผ่นแล้วก็เชื่อม กิบเนียนเลยช่างเชื่อมสมัยนี้เก่งกับ มืออาชีพ เดิมๆครับมี คางหมู ก็มีเยิ้มนิดหน่อยครับ เป็นธรรมดาของ รถ2ทีคาบูยังไม่ได้ล้างครับ ปกติครับ ออโต้ลงออโต้ลูป เดิมครับ แจ๋ว สวยครับล้อทอง เต็มเลยครับ เดิมๆครับ ฟังเสียงกันหน่อยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย กึดกึด ขออนุญาตสตาร์ท ให้รับฟังนะครับ คาสตาร์ทนะเดิมๆครับ ทีเดียวติดครับชึ่งเลย ทีเดียวติดเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย พี่ก็บอกยังไม่เคยผ่าเครื่องอะไรเลยครับขี่มา 20 ปี เหลือเชื่อ <laughs> น็อต ไม่มีรอยนะครับเดิมๆ อ๋อมีรอย ตรงนี้เปลี่ยนสายคลัตช์นะแต่รอยน็อตเครื่องนี่ยังไม่มีรอย ตอกกระแทกครับ นิดหน่อยอาจจะมีเปลี่ยนคลัตช์หรือเปล่า นะครับ ชึ่งเดียวติดครับ แน่นครับไม่เครื่องไม่หลวม ท่อครับ JR1 Necklace ไฟติดทุกจุดครับ ได้มาพี่เขา เก็บรายละเอียดให้แจ๋วเลย เปิดไง ไฟหน้าติดครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครับแจ๋วเลยครับ ฟังเสียงกันครับ เปิ้ลสักรอบตัดไหม อันนี้ผมเอากองออกไป ทำความสะอาดนะครับก็เสียงจะออกกองนิดนึง ว่า เมื่อเช้านี้ถอดกองออกมาเอาไป ซักตากไว้อยู่ <laughs> กองยังไม่แห้งครับ แป้งๆเลยครับ <laughs> แจ๋ว เดิมๆครับเดิมๆสวยครับสวย Yamaha JR ก็ พารับชมครับผม รถในตำนาน สมัยยุค 90 สวยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เฮงๆ สวัสดีครับ